Fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. All my brothers got that gas, and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the boozy and show up in them the shots. ชุดแบงมู่เกณฑ์ไทยอารอคันค่ะลอทีสี่ร้อยหาทางสีวงเลยค่ะ เกแบมโบ้ f c 1 0พร้อมจาน335สุดค่ะชุดเื่องเสียงเผาแอมซองตัวพร้อมกับลำโพง่ซิปเนี่ยอีกซองตัวค่ะยังไม่พอนะคะยังมีลำโพงตั้งแรกอีก8ตัวค่ะภายในมาเพิ่มกับบอไทยอาดำแดงงานพ่เฮษเนียบค่ะ ป้ากระโปรงหน้าขาบนส่ง J สงาน JND นี้ช่วยค่ะกำเงินงมาซ้อมม่อก็สือรถคันนี้ได้แล้วค่ะสนใจดูรถทีเพิ่มคุนคาเซ็นเซอร์ถุกซาทา้ารือว่าสอบทา่าเสิ่มเติมถีทซี่ 064, 69, กล6 0นคนีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ Poppin' pillies, man, I feel just like a rock star. star.